นะ
ว้าว
เพราะว่าแถวบ้านเจ้าน่ะดินมันลื่น
ว้าวว้าว
เออ
เข้าไปตรงนี้ไกลไหมช่าง ช่างนาย
ไม่ไม่ไกลไม่ไกลนี่แหละ
ก็พอละ ยี่ห้อที่แล้ว
ตรง ตรงนี้อีกหน่อยนึง นี่นะสิก็มาถึงซอยบ้านผมแล้วนะ
ตา
ใกล้ถึงบ้านช่างนายแล้วนะครับ
เธอก็ลงซื้อน้ำแข็งแล้วเนี่ย
โอเคนะเอฟ
เอฟ ซี
ซี ท่านยังไงผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายโพธินะครับผมสวัสดีครับ
ลงใช่ไหมครับ
รถใคร
ไม่รู้
โอ้
ไม่ค่อยรู้จักเลยเนาะ โหลดเลยนะตานาย
ตอนนี้เราก็ เป็นไง ซอยบ้านผมดีไหม
โอ้ย
เจ๋วอยู่เนาะ
อืม
นี่เราอยู่บนเขื่อน
โอ้ยเขื่อนอะไร
อันนี้เขื่อนบ้านผม
นั่นแหละเขื่อนอะไร
นี่ไงเขื่อน
นั่นนะ
เขื่อนห้วยหินกอง
อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
ตอนนี้เราก็
นี่ไง
มามาใกล้จะถึงบ้านผมแล้วที่
คัด
ลุงนี้ก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเนาะ
ใช่
นะครับบ้านผมเนี่ยจะอยู่ใต้เขื่อน หมู่บ้านของผมเนี่ยจะมีเขื่อนสองเขื่อนล้อมรอบ บ้านผมเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง มันจะเป็นตัวยู บ้านผมอยู่ตรงกลาง
กลางเขื่อน
นะ ตรงตรงกลางเขื่อนระหว่างเขื่อนตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นอีกลูกหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นบ้านผมเนี่ยจะมีน้ำอยู่ตลอดทั้งปี
นี่นะ โอ้โห นี่ครับคลองน้ำ
แล้วที่บ้านที่บ้านของผมเนี่ยเขาจะทำนาปรังกันซะส่วนใหญ่
นี่นาปัง
นาปีนาปัง
ใช่ นาปีนาปรัง
ทำทั้งปีเลยเหรอ
แล้ว ทำทั้งปีทำนาทำนาปีเสร็จก็ทำนาปรังต่อเลย
อืม
ใช่ข้าวสวยนะ
เขาก็เอาเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดออกแล้วก็อันนี้เลย
ใช่
บางบางบางเจ้าเขาก็ไถทำต่อเลย
ต้องต้องกลัวมีเสียงรถ เนี่ยเสียงลม
บ้านของผมนี่จะอุดมสมบูรณ์ น้ำเยอะ เดี๋ยวเจ้าเห็นเจ้าจะตกใจโอ้หาปลาสบายเลย
มีแหไหม
นี่ แหไม่มีแต่ว่า
เราไปทอดตรงคลองเขาน่ะ
เราคงคงก็ต้องไปหาซื้อ พวกมองพวกอะไรเอา
เอาแหเอามองไปซื้อมองสีมานะ
ใช่
จะพาไปลุยปลา
นี่ บ้านผมก็จะทำนาปรังนะสิ แถวนี้น้ำเขื่อนมาถึงหมด
แล้วเขาทำไมเขาไม่
ใช่
บางเจ้าเขาไม่ทำเขาขี้เกียจ
นี่ นี่ใครครับ ควายครับเห็นนกเกี้ยงเลี้ยงควายด้วยนะครับนวด นวด
ล่าสุดนี่สิเราก็ใกล้มาถึงบ้านแล้วเนาะ
โอ้โหทางมันเปี่ยวเลย
ฮะ
อืม
ทางเปี่ยวนะ
ใช่ถ้าเกิดนานๆมาทีน่ะดูเหมือนทางมันจะเปลี่ยวแต่ถ้ามาทุกวันอ่ะมันจะไม่เปลี่ยว
ใช่
เออมาทุกวันอ่ะมันจะไม่เปลี่ยว ก็เหมือนคอยไปกกอกตอนแรกแหละคอยกลัวกลัว มันกลัวตรงเขาเยอะๆนะกลัวรถเสียแล้วมันเปลี่ยวมากเลย
ใช่แล้ว
พอไปบ่อยๆแล้วเออมันก็ไม่ได้เปลี่ยวนี่หว่า นี่ เอฟ ซี เราก็มาถึงบ้านแล้วนะ
เขาบีบแตรมา
ถึงแล้วเหรอ
ช่างพงเหมือนจะรีบนะ เอฟ ซี ปวดขี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ดูจอตูดมากเลย
อยากกิน ซึ่งใจหิวข้าว
<laughs>
ใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงบ้านช่างในแล้ว
บีบแตรลูกพี่เอ้ยควันลูกพี่ไปเลยรถมันเป็นไปเลย
ช่างพงเหมือนจะปวดขี้นะ
ควัน
เอฟ ซี
โอ้ มีรถไถ
อืมระวังหมาจงอะไร
ด้วย
อ่าเราก็
ถึงแล้วเหรอ
อืมตอนตามทีมช่างไป
ถึงแล้วถึงบ้านช่างนายแล้วนะครับ
ทำทำเล้า
นี่ไง
ตาระวังหมา
ไหน
ลูกล่ะ
ไหน
อาหลงอ่ะ
อาหลงอยู่ไหน
นี่ไงหลง
เอ้
หลง
ย
เอ้ยรู้
หลง
คิดถึงพ่อกับแม่เหรอ
ด้วย
โอ้
คะโอ้ โอ้เดี๋ยวแม่ไปเอาเดี๋ยวแม่ไปเอาอื้ม
เอ ยคิดถึงหลงจังเลย
นี่ ไอ้หลงมันรู้เลยนะครับ
ใช่
ว่าเจ้าของมันมา
หลงร้องใหญ่เลย
อืมแม่ไปเอาแม่ไปเอา
นี่ในซีเราก็มาถึงแล้วนะ
ถึงแล้วนะครับถึงบ้านช่างนายแล้วนี่ไง
พี่เอิร์ธ
น้อง
สวัสดีครับเรียง
น้องฟื้น
สวัสดีครับก่อน โอ้ย
ได้มาถึงแล้ว
จบสิ
อันนี้มาเอาขนมไหมอ่ะ
คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับอีกทีทุกท่านนะครับ
โอ้ สวัสดีครับลุงลุง